ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะชั้นม สี่ทับสองทุกคนนะคะวันนี้เนาะเป็นคาบวิชานะคะการบัญชีสองเนาะคาบหนึ่งทับสองนะคะพอดีว่าวันนี้ครูแพรติดธุระนะคะติดภารกิจด้านล่างนะจึงไม่สามารถมาสอนแบบปกติได้นะคะวันนี้ครูแพรก็เลยอัดคลิปนะคะบทเรียนวิดีโอนะคะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองนะคะมาเรียนกันเนาะ ซึ่งคาบนี้นะเป็นคาบหนึ่ง สองนะคะเดี๋ยวครูแพรจะสอนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะส่งงานเนาะส่งงานให้ครูแพรด้วยนะคะท้ายคาบนะเดี๋ยวแพรจะสร้าง Padlet ให้นะคะแล้วก็ให้เรียนส่งงานมาเนาะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะเรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะเดี๋ยวครูแพรอาจจะเปิดหน้านี้บ่อยหน่อยนะคะเป็นหน้าของ โอ บี เอส เนาะเป็นหน้าที่ครูแพรอัดคลิปนะคะเดี๋ยวถ้าครูแพรเปิดบ่อยหน่อยก็อาจจะสลับตานิดหนึ่งเนาะจะลายตานิดหนึ่งนะต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนนะคะในหน่วยของอ่า อะไรนะหน่วยที่สามนะคะการบันทึกรายการเกี่ยวกับการซื้อการขายนะคะในกิจการที่ไม่จดทะเบียนกับจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราได้เรียนในส่วนของการบันทึกรายการกรณีที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไปเรียบร้อยนะคะซึ่งนักเรียนก็ได้ทำงานเนาะเดี๋ยวแพรเปิดงานขึ้นมาก่อนนะคะซึ่งนักเรียนก็ได้ทำงานส่งมาเรียบร้อยนะคะในส่วนของกรณีที่ไม่จด ภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะแล้วก็มี ตารางนะคะตารางสมุดรายวันทั่วไปก็ส่งครูแพรมาแล้วนะแล้วก็สมุดบัญชี บัญชีทั่วไปก็ส่งมาแล้วนะคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราเรียนเรื่องการบันทึกรายการกรณีจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะย้ำอีกครั้งนะคะการจดภาษีมูลค่าเพิ่มกับการไม่จดภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะการไม่จดภาษีการที่จดภาษีมูลค่าเพิ่มแสดงว่าเราจะต้องใช้ในกรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือเป็นอะไรคะ หรือเป็นบริษัทนั่นเองเนาะโดยในส่วนนี้เราก็ได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารวนเรียนในส่วนของทบทวนเนาะทบทวนในส่วนของกรณีที่ การจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะจดภาษีมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นห้างหุ้นส่วนหรือบริหรือหรือบริษัทที่ใหญ่ๆนะคะโดยการบันทึกบัญชีเนี่ยจะเป็นในกรณีเดียวกับที่ไม่จด ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยใช้สมุดบัญชี บันทึกรายวันทั่วไปเหมือนกันนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในการจดภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยการแบ่งภาษีในในการแบ่งมันแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะแบบภาษีมูลค่าเพิ่มแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับแบบอะไรคะแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการคิดในส่วนของราคาของสินค้าบวกเข้าไปเนาะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยนักเรียนก็ไปซื้อสินค้าเขาก็จะบวก แวต หรือบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในสินค้านั้นนักเรียนก็ต้องจ่ายให้เขานะยกตัวอย่างในส่วนนี้นะอ่าเป็นตารางนะคะรายการค้านะคะนะคะแล้วก็การบันทึกบัญชีเนาะซึ่งในส่วนนี้นักเรียนได้ทำการตีตารางนะคะแล้วก็ส่งมาให้ครูแพรเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งอันนี้ครูแพรให้ส่งมาเรียบร้อยแล้วก็ น่าจะส่งกันครบถ้วน ส่งไม่ส่งไม่รู้นะคะ เดี๋ยวแพรจะ ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวทบทวนคนส่งนิดนึงนะ มีสุจินีนะคะณัฐสิทธิ์ปาจอ พงศกร เฉลิมพล นพดล สรวิทย์นะ นอกนั้นยังไม่มีชื่อแสดงว่าไม่ได้ส่งนะ ไม่รู้ว่าเทอมนี้จะติดศูนย์ครูแพรหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ส่งด้วยนะลูกนะม สี่ทับสองนะ ส่งครูด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูแพรจะมา ทบทวนนะคะ ในส่วนของตารางนะคะ การบันทึกบัญชีเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ ในกรณีที่อ่า ในกรณีที่อะไรคะอ่าเมื่อซื้อสินค้าเป็นเงินสดเนาะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะ ถ้าการบันทึกนะ ถ้ามันเยื้องมาทางด้านขวาแบบนี้เนาะ มันจะเป็นเดบิตหรือว่าเครดิตนะคะ ถ้าเยื้องมาด้านขวามันคือเดบิตเนาะ ถ้ากรณีที่มันเยื้องไปด้านซ้ายแบบนี้ ถ้าเราบันทึกข้อความเยื้องไปด้านซ้ายแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นการบันทึก สินค้าแบบ เป็นการบันทึกบัญชีแบบเครดิตนะคะ เครดิตเนาะ ดังนั้นนะคะ การบันทึกบัญชีเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะจดจำได้แล้วเนาะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนะ พยายกตัวอย่างแค่ หนึ่งถึงสอง ข้อนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวอย่างกรณีศึกษา เดี๋ยวแพรจะให้นักเรียนพิมพ์แล้วส่งครูแพรนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เมื่อซื้อสินค้าเป็นเงินสดเนาะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เราซื้อสินค้าเป็นเงินสด แสดงว่าอะไรเราเพิ่มขึ้น เราซื้อสินค้าแสดงว่าอะไรเราเพิ่มลูก สินค้าเราเพิ่มใช่ไหมคะ เมื่อสินค้าเราเพิ่ม อ่ะ สินค้าเราเพิ่มนะ อ่ะ สินค้าเราเพิ่ม สินค้าเราเพิ่มนะคะ ดังนั้นเมื่อสินค้าเพิ่ม อ่ะ สินค้าเพิ่ม เราต้องบันทึกในส่วนของเดบิตใช่ไหมคะ เดบิตนะ อ๋อ ขอโทษนะ เขียนตัวหนังสือไม่สวยนะคะ อ่า เราต้องบันทึกในส่วนของเดบิตนั่นเองนะคะ เดบิตก็คือจะอยู่ในเยื้องไปทางด้านซ้ายนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เมื่อเราบันทึกเป็นเดบิตแล้ว เมื่อเราซื้อสินค้า สินค้าก็ต้องมีภาษีนั่นเองใช่ไหมคะ เราก็ต้องบวกภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงไปด้วยนะคะ ก็บวกในส่วนของเดบิตด้วยเหมือนกันนะคะ ตามจำนวนเงินที่เราคิดไปโดยหักลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะคะ ต่อไปเงินสดเนาะ เงินสดก็จะเป็นในส่วนของเงินที่เราเอาจ่ายออกไป เมื่อเราจ่ายออกไปมันลดลงใช่ไหมลูก สินทรัพย์ลดก็ต้องบันทึกในส่วนของเครดิตนั่นเองนะคะ สินทรัพย์ลดก็ต้องบันทึกในส่วนของเครดิตเนาะ เครดิตนะคะ โอ้ขอโทษนะ ตัวหนังสืออาจจะ ไม่สวยงามนะคะ เพราะใช้เมาส์เขียนนะคะ เงินสดก็ต้องบันทึกในส่วนของเครดิตนะคะ ในส่วนของเครดิตเงิน อะไรนะ เขาเรียกว่าสินทรัพย์ลดก็ บันทึกในเครดิต เดินสดมันลดลงก็ต้องบันทึกในเครดิต ดังนั้นวิธีการบันทึกในส่วนนี้ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองเนาะ อ่ะในข้อที่สองอุ้ยนะคะในข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าอะไรนะคะเขาบอกว่าส่งคืนสินค้าจากการซื้อเงินสดภาษีมูลค่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ลูก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อส่งสินค้าจากการซื้อเงินสดมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเรียนลองคิดดูนะส่งสินค้าจากการซื้อเออไม่ใช่ส่งขอโทษสั่งเออไม่ใช่สั่งลูกขอโทษส่งคืนอ่ะส่งคืนเขาบอกว่าส่งคืนนะส่งคืนแสดงว่ามันได้รับอะไรคืนมาลูก ได้รับสินค้าคืนมาแต่แต่นะคะมันได้รับสินค้าจากการซื้อเป็นอะไรเงินสดแสดงว่ามันได้รับอะไรคืนมามันได้รับเงินสดคืนมาใช่ไหมคะดังนั้นเงินสดมันเพิ่มขึ้นสินทรัพย์เพิ่มเงินสดก็ต้องไปกรอกในส่วนของเดบิตหรือเครดิตคะอ่าในส่วนของในส่วนของเดบิตนั่นเองเนาะในส่วนของเดบิตนั่นเองนะคะอ่าในส่วนของเดบิตเนาะเงินสดมันเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันส่งคืนเป็นเงินสดไงเงินสดเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาแต่อะไรเรากลับได้ลดลงเขาส่งคืนสินค้าเราไปใช่ไหมคะเขาเราก็ส่งคืนออกไปเนาะส่งคืนออกไปแสดงว่าเราเอาสินค้าเราเนี่ยออกไปแสดงว่าสินค้าของเรามันลดลงภาษีก็ต้องตามมากับสินค้าของเรานั่นเองนะคะในส่วนนี้ก็คงไม่ก็คงไม่ยากเกินไปเนาะเพราะเราเพราะเราทบทวนตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะในส่วนนี้นะคะสิบหกข้อนะสิบหกข้อไม่ใช่สิบหกข้อสิยี่สิบสองข้อนะคะนักเรียนน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คนไหนที่คุณแพรไม่ได้เอ่ยชื่อนะกรุณาส่งด้วยนะคะคนไหนที่คุณแพรไม่ได้เอ่ยชื่อกรุณาส่งมาด้วยแพรจะเช็คในแท็บเล็ตอีกทีนะคะว่านักเรียนคนไหนส่งเนาะอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของหมายเหตุกันบ้างนะหมายเหตุตรงนี้นะอ่ะเขาบอกว่าอะไรการปิดบัญชีภาษีซื้อกับภาษีขายมีหลายวิธีแล้วแต่ละกิจการจะเลือกใช้นะคะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเดบิตภาษีขายเดบิตเป็นภาษีขายภาษีมูลค่าเพิ่มถ้ากรณีที่ซื้อมากกว่าภาษีมูลค่าภาษีขายนะคะก็จะอยู่ในส่วนของเดบิตเนาะเครดิตก็จะเป็นภาษีซื้อนะคะแต่ถ้ากรณีที่ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อก็จะบันทึกในเครดิตเหมือนกันเนาะในส่วนนี้เดี๋ยวแพรจะมาอธิบายเพิ่มอีกทีนะคะให้เรียนดูในส่วนของตัวอย่างตรงนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาเจอหน้ากันแพรไปในส่วนของออนไลน์นะเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่ก็เดี๋ยวจะเอาหน้านี้ให้เรียนแล้วเอาไปอ่านอีกทีหนึ่งนะคะเขาบอกว่ากิจการจะปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ปิดก็ได้ถ้าภาษีมูลค่าเพิ่มมียอดอยู่ในทางด้านเดบิตอ่าถ้าภาษีมีมูลค่าเพิ่มอยู่ในด้านเดบิตจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะคะดังนั้นในส่วนนี้จะชำระเพิ่มหรือไม่ชำระเพิ่มก็ได้แล้วเรียนค่อยมาดูอีกทีนะลูกนะโอเคต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนนี้ดีกว่าตัวอย่างที่สามนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวนักเรียนจะต้องตีตารางแล้วก็พิมพ์มาให้ครูแพรด้วยนะคะเขาบอกว่ารายการค้า รายการค้าของร้านมะขามหวานค้าขายระหว่างเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ โดยมีรายการค้าขายดังนี้เนาะ เดือนสิงหา เอออันนี้น่าจะเขียนผิดนะคะเดี๋ยวนักเรียนแก้ด้วยนะลูกนะ อันนี้จะต้องเป็นเดือนอะไรลูก เป็นสิงหาหรือกรกฎาลูก โจทย์มันเป็นสิงหาหรือกรกฎาคะ โจทย์มันเป็นกรกฎานะคะ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก กรกฎาด้วยนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นกคนะคะ ก จุดคจุดด้วยนะคะ เปลี่ยนด้วยนะคะเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ โดยมีรายการดังนี้นะคะ วันที่ห้านะคะ ซื้อสินค้าเป็นเงินสด แปดพันสี่ร้อย บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิด อ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใบกำกับภาษีเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ สังเกตนะคะ มันมีเลขที่ใบกำกับภาษีออกมาด้วยเนาะ และคิดแวกกี่เปอร์เซ็นต์ลูก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ มาตีโจทย์กันซิว่าอะไรเนาะ เขาบอกว่าซื้อสินค้าเป็นเงินสด ซื้อสินค้าเป็นเงินสดเหมือนโจทย์เมื่อกี้ไหมคะ ซื้อสินค้าแสดงว่าเราได้อะไรกลับมา แสดงว่าเราได้อะไรมา เราได้อะไรเพิ่มลูก เราได้สินค้าเพิ่มใช่ไหมคะ เมื่อเราได้สินค้าเพิ่ม เราได้สินค้าเพิ่ม สินทรัพย์เพิ่ม จะต้องอยู่ในเดบิตหรือเครดิตลูก สินค้าเพิ่ม สินค้าเพิ่มต้องอยู่ในด้านเดบิตนะคะ ดังนั้นสินค้า ซื้อสินค้าตรงนี้เนาะ จะต้องกรอกในส่วนของเดบิตนะคะ เดบิต อ่า เดบิต แต่เมื่อซื้อสินค้าแล้วจะต้องบวกกับอะไรด้วยลูก จะต้องบวกกับอะไร จะต้องบวกกับภาษีที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ นักเรียนต้องกรอกภาษีด้วย ภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเดบิตนะคะ จะต้องกรอกอะไรบ้าง กรอกสินค้า กรอกซื้อสินค้าและภาษีนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนเครดิต เครดิตอะไรเราได้อะไรเราลดลงลูก เราซื้อสินค้าอะไรเราลดลง เงินสดเราลดลงใช่ไหมคะ เงินสดเราลดลง ดังนั้นเงินสดลดลง ก็เงินสดก็ต้องไปกรอกในด้านของเครดิตนะคะ เครดิตเนาะ เงินสดไปกรอกในด้านของเครดิตนะ กรอกในลักษณะที่เป็นเงินจำนวนไหมไหม แปดพันสี่ร้อย บาทไหม ไม่นะคะ ไม่นะคะ ทำไมถึงไม่กรอกที่ แปดพันสี่ร้อย บาท เออขอโทษค่ะ ต้องกรอกที่จำนวนเงินที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ แต่ด้านเดบิต เราจะต้อง เราจะต้องไม่กรอกที่ แปดพันสี่ร้อย บาท เราจะต้องคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันสี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ โดยเอา แปดพันสี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ได้เท่าไหร่ก็กรอกตามนั้นนะคะ ได้เท่าไหร่ก็กรอกตามนั้นลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคิดในการของซื้อสินค้าคิดแว็กที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ วันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดครูแพรจะยกตัวอย่างแค่สองวันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำต่อเลยนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าซื้อสินค้าเป็นเงินสด เออไม่ใช่ซื้อสิ ขาย อ่าทีนี้ขายละ ขายสินค้าเป็นเงินสด และมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และใบกำกับภาษีเลขที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ขายสินค้าแสดงว่าอะไรเราลดลง เราเอาสินค้าไปให้เขา แสดงว่าอะไรเราลดลง แสดงว่าสินค้าเราออกไปใช่ไหมคะ เราลดลง แสดงว่าสินค้าจะเป็นเดบิตหรือเครดิตคะ สินทรัพย์ลด อ่า สินค้าก็ต้องเป็นในส่วนของอะไรคะ อ่า ในส่วนของอะไรคะ เดบิตนั่นเองนะคะ เอ้ย ไม่ใช่เดบิตขอโทษลูก สินค้าต้องเป็นในส่วนของเครดิตนะคะ เพราะว่ามันลดลงเนาะ อ่า เครดิตนะ อ่า เครดิตเนาะ ซึ่งมันลดลงแล้ว มันขายสินค้าคุณแพรบอกแล้ว ถ้ามันมีสินค้าก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปกับภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ต้องบวกภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปด้วย ต้องคิดสินค้าและหักภาษีมูลค่าเพิ่มไปให้เรียบร้อยจากเงินสดที่เราระบุไว้คือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้นสินค้าเป็นเดบิตแล้วเงินสดก็ต้องเป็นอะไรลูก เงินสดก็ต้องเป็นอะไร เงินเราเพิ่มขึ้น เงินเราเพิ่มขึ้น สินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็ต้องเป็น สินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นเดบิตนะคะ เป็น เออ ไม่ใช่เป็น อ่า เป็นเดบิตนะคะ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ต้องเป็นเดบิตเนาะ อ่า ขอโทษด้วยนะ ตัวหนังสือไม่สวยนะคะ อ่า สินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นเดบิตนะคะ อันนี้เนาะ ไม่งงนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ คุณแม่จะยกตัวอย่างให้แค่ อ่า วันที่ห้ากับวันที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยโจทย์นะคะ ให้ทำการนะคะ ให้ทำการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป โจทย์ครูแพรวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำตัวอย่างที่สามนี่แหละ ลงไปใน Excel นะคะ โดยนะคะ ให้นักเรียนตีตารางสมุดรายวันบันทึกทั่วไปตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โดยอย่าลืมนะคะ เขียนหน้าหนึ่งด้วย เขียนเลขหน้ากำกับด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนเลขหน้ากำกับด้วยนะคะ ให้เขียนนะคะทั้งหมดลงไปนะคะใน Excel เสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งครูแพรใน Padlet เนาะ ใครทำเสร็จให้ส่งใน Padlet กรุณาอย่าก๊อปกันส่งครูแพรนะคะ อ่า คุณสว่างนะคะ คุณสว่าง นายสว่างนะ ครูรู้นะว่าเธอต้องก๊อปเพื่อนแน่ๆนะคะ และอย่าเดินไปเดินมา เข้าไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะ อืม นะ ครูแพรมีตาทิพย์นะ บอกเลยนะคะ กรุณามาเรียนด้วยนะคะ ส่งงานตรงเวลานะคะ แล้วก็ อ่า ฝากปาจอนะคะ ปาจอ ปาจอหัวหน้านะ ถ้าปาจอไม่มาก็ฝากรองหัวหน้าด้วยนะคะ เช็คชื่อให้ครูแพรด้วยนะคะ เช็คชื่อรายงานครูด้วย แล้วเดี๋ยวครูแพรจะมาตรวจดูอีกทีนะคะ ว่าใครส่งไม่ส่งนะคะ โอเค เดี๋ยวหน้านี้นะคะครูแพรจะ capture หน้าจออาจจะ save ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ลงใน Padlet นะคะ แล้วให้นักเรียนพิมพ์นะคะ หน้านี้นะคะ ส่งให้ครูด้วยนะคะ อ่า ส่งตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึง อ่า หน้าที่สามนะคะ ตีตารางออกมาใน Excel ด้วยนะคะ แพรสร้างให้ใน Padlet เนาะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรลองแพรแก้แป๊บหนึ่งนะคะ รอสักสิบนาทีนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวครูแพรจะเซฟให้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเซฟให้นะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนเอาไปทำด้วยนะคะ โอเคอ่ะเปิดแพลตอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวแพรจะให้นักเรียนนะคะ บันทึกรายการอ่าแบบไม่จดทะเบียนนะคะ ในสมุดบัญชีทั่วไปด้วยนะคะอ่ะตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวแพรจะอัปโหลดหน้านี้ให้เนาะอ่าทำลงใน Excel นะคะ อ่ะอันนี้นะทำลงใน Excel เนาะเดี๋ยวแพรจะอัปโหลดลงไปให้นะคะอ่าเดี๋ยวนะอันไหนเนาะ อ่ะเจอแล้วนะคะ นักเรียนสร้างนะคะใน Excel แล้วก็ส่งต่อลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ใครทำเสร็จเซฟแล้วก็ส่งมานะ เดี๋ยวแพรจะโทรหาปาจอไประยะระยะแน่ ใครไม่ส่งนะจะหักคะแนน โดยเฉพาะสว่าง อย่าไปลอกเขานะ สามารถนะคะทำของตัวเองนะคะ อย่าไปลอกเขานะลูกนะ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะโอเคครูแพรอัพโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะลูกเดี๋ยวให้นักเรียนดูนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะใน YouTube นะคะเดี๋ยวแพรจะอัพโหลดขึ้นไปใน YouTube เนาะอย่าลืมอ่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมทำงานอ่ะที่ครูแพรสั่งด้วยนะคะอย่าเดินไปเดินมาเที่ยวเล่นไปเที่ยวเล่นมานะคะทำงานให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดเนาะเหมือนงานที่ค้างที่ผ่านมาด้วยนะคะส่งครูด้วยนะไม่ใช่ว่าครูไม่ตรวจไม่อ่าไม่ได้ดูไม่ได้ดู Padlet ไม่ได้ส่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ยไม่ส่งครูดีกว่านะคะไม่ส่งครูครูก็ให้ศูนย์ไปนะคะย้ำอีกทีนะคะไม่ส่งก็ให้ศูนย์นะวันนี้เรามาในรูปแบบของออนไลน์มาในรูปแบบของบทเรียนวิดีโอนะคะนักเรียนก็เรียนแล้วก็ส่งงานครูตามกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะย้ำนะคะอ่าขอปาจอเนาะปาจอหัวหน้าห้องนะคะหรือถ้าวันนี้ปาจอไม่มาขอรองหัวหน้าแล้วกันนะอ่า ช่วยนะคะอ่าเช็คชื่อแล้วก็ตามงานเพื่อนด้วยนะคะให้ส่งงานมาด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะครูแพรขอจบอ่าการสอนเพียงแค่นี้นะคะหวังว่านักเรียนจะส่งงานครูใน Padlet ทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนยังไม่ส่งก็กรุณาตามงานด้วยนะคะใกล้จะปิดเทอมแล้วใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะช่วยตัวเองนะไม่มีใครช่วยใครได้นะคะนอกจากตัวเองช่วยตัวเองนะคะโอเคค่ะเจอกันบนดอยแม่แฮเหนือนะคะเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะในคาบระบบปฏิบัติการนะคะอ่าครูแพรหวังว่าน่าจะทำงานส่งครูแพรทุกคนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะ